สวัสดีค่ะ ที่ดินนครนายกวิวสวย by จรรยานะคะ วันนี้จรรยาก็พาพี่ขวัญนะคะ ลูกค้ามาชมที่ Mountain ห้า เขาพระของเรานะคะ Mountain ห้า ของเราเนี่ยแปลงละ สองร้อย ตารางวา ตอนนี้ของเราที่ว่างอยู่คือ บี หนึ่ง นะคะ แปลงหัวมุมเลย บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง นะคะ แล้วก็ เอ สี่ เอ ห้า ด้านในนะคะ แปลง บี หนึ่ง หรือ บี สอง เนี่ย สองร้อย ตารางวา ตอนนี้โปรโมชั่นลดเหลือตารางวาละ หกพันแปดร้อย บาท หรือแปลงละ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทนะคะ โปรโมชั่นอยู่นะคะ ถนนกว้าง แปด เมตรนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมแล้วไฟฟ้าสามเฟสเลยนะคะ พี่ขวัญสวยไหมคะ พี่ขวัญ
สวยค่ะที่ดินแปลงหน้าเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ย
พี่ขวัญชอบใช่ไหมคะ
ที่หลุดเนี่ย ชอบชอบ
ค่ะ ที่ Mountain ห้า นะคะ ถ้าใครอยากได้วิวสวยๆแบบพี่ขวัญนะคะ ก็ติดต่อจรรยามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า สี่ ห้า แปด แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ แปด สาม เพจที่ดินนครนายกวิวสวย by จรรยานะคะ แล้วมาพบกันนะคะ ที่ดินสวยๆแบบพี่ขวัญนะคะ สวัสดีค่ะ